การแข่งขันกีฬาอาเซียนสกูลเกมครั้งที่ 8 ที่จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 2 มีการชิงชัยกันทั้งสิ้น 17 เหรียญทอง ไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันเทนนิสชายประเภททีมรอบชิงชนะเลิศ ที่สนามกีฬาสมโภช 700 ปี ทีมนักเรียนไทยเสื้อสีเหลือง ลงสนามพบกับทีมนักเรียนอินโดนีเซีย เดี่ยวมือหนึ่งไทยส่งต้นกล้ามูลดา ลงสนามพบกับสตีเวนฮาเรียนโต ซึ่งในต้นเกมสู้กันอย่างสนุก แต่ต้นกล้าอาศัยจังหวะโฟร์แฮนด์ที่เฉียบคมกว่า เอาชนะไปได้ 2 เซตรวด ขณะที่ประเภททีมคู่ชาย สุภวิทย์แซ่อุย จับคู่กับอากานิตพุ่มจิต พบกับฮาเคลรามาดาว ที่คู่กับอินดาฮัสโซรีจากอินโดนีเซีย ยังคงเป็นทีมนักหวดไทยที่ทำผลงานได้ดีกว่า เอาชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นนัก 2 เซตรวด สรุปผลการแข่งขันเทนนิสชายประเภททีมรอบชิงชนะเลิศ ไทยเอาชนะอินโดนีเซียไป 4-1 คู่ คว้าเหรียญทองไปอีก 1 รายการ ไปต่อกันที่เทเบิลเทนนิสครับ วันนี้ลงชิงกัน 2 เหรียญทองที่ยิมเนเซียม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทีมนักเรียนหญิงชุดสีชมพู ส่งมนอับสรสฤษดิ์อภิรักษ์ มือหนึ่งของรายการ ดีกรีแชมป์เยาวชนอาเซียน U18 โดยน้องหลิวมนอับสรใช้ทีเด็ดโฟร์แฮนด์ที่แม่นยำกว่า เอาชนะไปได้ 3 เกมรวด สรุปผลการแข่งขันเทเบิลเทนนิส ทีมนักเรียนหญิงไทยเอาชนะมาเลเซียไปได้ 3-1 คู่ คว้าอีก 1 เหรียญทองในรายการนี้ ไปต่อกันที่ว่ายน้ำครับ มีการชิงชัยกันถึง 8 เหรียญทอง ไฮไลท์อยู่ที่ท่าเดี่ยวผสม 400 เมตรหญิง รอบชิงชนะเลิศ เงือกฟ้าคณิษฐานิ่มดำ นักว่ายน้ำดีกรีเยาวชนทีมชาติไทยจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาในรุ่นที่ 4 กระโจนลงสระว่ายแบบม้วนเดียวจบ แตะขอบสระเป็นคนแรก คว้าเหรียญทองด้วยเวลา 5 นาที 2.67 วินาที สรุปเหรียญการแข่งขันกีฬาอาเซียนสกูลเกม 2016 อันดับ 1 ยังคงเป็นทีมชาติไทยครับ ที่คว้ามาได้ 15 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง อันดับ 2 เป็นอินโดนีเซียครับ คว้ามาได้ 6 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง อันดับ 3 เป็นสิงคโปร์ครับ มี 4 เหรียญทอง 6 เหรียญเงิน 9 เหรียญทองแดง ณัฐพล เปลี่ยนไทยสงฆ์ถ่ายภาพ ธนธรรม โรจนสังวร รายงานจากจังหวัดเชียงใหม่